ดูดิ600กว่าน่าจะมี700ได้นะถ้าทางยาวๆนะ
Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับนักซิ่งทั้งหลายวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วกับลุงชาโด้นะครับผมก็มาอยู่ในเกม
Yeah, boy.
CarParking หรือ Cpm อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ลุงชาโด้ก็จะไม่ได้มาแจกไอ้นี่นะไม่ได้มาแจก Ferrari นะครับผมไม่ได้มาแจก F1 นะ ก็จะมาทำรถนอกกระแสนะครับรถที่แบบ หลายคนมองข้ามว่ามันแบบว่าไม่ได้แรงหรืออะไรนะครับผมอ่ะก็จะมาทำคันนี้ครับทุกคนมาดูครับผมปุ๊บ เปลี่ยนนะครับไม่ใช่คันนี้นะครับคันนี้ครับผมนี่
Hey,
ใครรู้มั่งครับผมใครรู้มั่งว่ารุ่นนี้มันคือรุ่นอะไรนะครับผม
that's pretty good.
ลุงจะใบ้หน่อยนะครับว่ามันคือ Hypercar นะครับไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์นะยิ่งกว่าซุปเปอร์คาร์นะทุกคนเป็นรถคันนี้นะครับเป็นรถคันแรกที่ลุงเข้ามาในเกมแล้วก็แบบชอบมากแล้วก็เล่นเป็นคันแรกเลยนะครับทุกคนที่แบบลุง เข้ามาเล่นเกมนี้แล้วก็ใช้คันนี้เป็นคันแรกเลยนะทุกคนดูดิภายในอย่างสวยอะทุกคน ใครรู้มั่งครับผมรถรุ่นอะไรนะครับผมให้ทายนะฮะ แต่คงชอบมากเลยนะโอเคเดี๋ยวมาทำเป็นรถ รถให้มันติดกระแสรถแบบว่านอกกระแสมาทำซิ่งนะครับทุกคน ลองมาทำเป็นดันโรดูนะทุกคนก็มันจะได้หรือเปล่านะฮะ ก็มาจูนกันเลยนะครับผม ก็วันนี้จะมาลองจูนรอบเห็นเขากำลังฮิตรอบ 1,700 นะทุกคนเดี๋ยวลองดูนะครับ เป็นรอบ 1,700 นะทุกคนรอบ 1,700 นะครับ ลองดูเลยนะครับผม115นะครับผม ค้นหาไป รอบ 1,700 นะครับกำลังฮิตนะฮะ เพราะว่ารอบ 1,700 นี่ถ้าเกิน 1,700 ไม่ได้นะครับจะเด้งโปรทันทีนะฮะ แล้วก็ค้นหา 7,000 นะครับผม8,000 คือเต็มทุกรอบนะครับเต็มเนี่ยเกิน 8,000 ก็ไม่ได้ครับผมเด้งโปรนะครับ กดรีเซ็ตดูก่อนฮะ ไม่ได้เห็นไหม รอบมันตันอยู่ 1,200 นะครับทุกคน เป็นใหม่นะครับผมเป็น 1,200 นะครับ ปึ๊บมาเป็น 1,700 นะครับ กดรีเซ็ตดูไม่ได้นะเดี๋ยวแก้รอบล่างก่อนนะครับ รอบล่างนี้ 1,300 นะทุกคน ค้นหา แก้เป็น 2,300 เสียสิเนี่ยมาแล้วครับผม 1,700 เดี๋ยวแก้รอบหลังนะครับ 3,000 7998 นะครับผมเต็มรอบมาเลยนะครับ ไม่มีอะไรเต็มกว่านี้แล้วนะฮะมาใส่ล้อเลยครับผม ใส่ยาง ใส่ดิสเบรกใส่เกียร์ใส่ท่อจบนะครับ มาดูนะครับว่า จะมาทำเป็นรถดันโลนะทุกคนดูที่ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะทุกคนเอาไว้ดันโลเลยนะ แบบไม่มีลุงจะไม่เล่นบั๊กแล้วนะฮะจะค่อนข้างจะไม่เล่นบั๊กนะบั๊กนี่เอาไว้ทำคลิปอย่างเดียวนะฮะ มาดูรอบนะครับผม เดี๋ยวจะส่งนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงาม กดโซนนิดนึงตอนนี้ก็กลางๆนะ ไม่ต้องล้นมากนะครับผมโอเคมาลองจูนนะครับผมมา test การจูนนะฮะ รถคันนี้ค่อนข้างจะหนักนะครับเดี๋ยวลุงจะออกเป็นแนวดันโลไปเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม 3.5 แล้วกันนะ 3.5 แล้วกันนะครับผม นี่คือ สิ่งสูตรที่ลุงชอบใช้นะ ตั้งอันบนสุดให้ 3.5 แล้วอันล่างถ้าอยากแรงนะครับ ก็เลื่อนมาหา อันที่2เกียร์2นะครับเลื่อนมาหา3เกียร์แรกนะฮะเลื่อนมาหาเลยครับผม เกียร์4ก็มานิดหน่อยนอกนั้นเหมือนเดิมนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผม โอเค มาไปลองดูวิ่งกันดูนะครับว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะฮะ นี่อันนี้เป็นรถนอกกระแสนะก็มาทำดูนะครับ ดูที่จะวิ่งดีไหมฮะโอเคเข้าเกมครับผม
A few moments later.
เอาละครับมาลองวิ่งกันดูนะครับว่าจะวิ่งดีหรือเปล่านะฮะ ก่อนอื่นขอเปิดไฟหมากแล้วก็ไฟหน้านะครับผม ไปครับผม let's go test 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 เกียร์ค่อนข้างจะดีนะไม่รวนนะ สับดีทุกเกียร์เลยนะครับผม เป็นรถดันโลนะค่อนข้างจะต้องใช้ระยะหน่อยในการ วิ่งนะครับผมแล้วก็ต้องสับช่วยนะแต่ถ้ารอบมันออกช้าอย่างเงี้ยมันจะอืดนะครับ ลองมาสับต้องสับช่วยนะเอาไว้ดันโลเลยครับเฉพาะเลยครับทุกคน เป็นรถนอกกระแสนะทุกคนนะ ที่แบบคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับ มาเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผม ว่ามันจะแรงจริงบ้างครับผมถ้ามันแรงจริงจะได้ทำแจกนะ มาครับผม one two three let's go ถ้ามันไม่แรงจริงเดี๋ยวค่อยไปจูนใหม่นะฮะ ออกไปแล้วเดี๋ยวมาลองสับดูนะฮะ ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับผม ปื๊ดตอนนี้อยู่400กว่านะ แต่ว่ายังไม่สุดนะครับเกียร์ยังไม่สุดนะเนี่ยไปได้อีกนะ ไปได้อีกนะฮะยังครึ่งทางเองนะฮะ ไป500แล้วครับผมขึ้นไป500แล้วนะครับ ยังไปได้เรื่อยๆยังไปได้เรื่อยๆเกียร์ไม่สุดนะเกียร์ยังไม่สุดนะ เกียร์ยังไม่สุดนะครับยังมีอีกนะครับ เกียร์มันยาวนะทุกคน ลุงลืมไปว่าต้องเข้าห้องออนไลน์นะมันเอาไว้สับได้นะไอห้องเข้าแบบ เล่นคนเดียวมันสับไม่ได้นะทุกคนลองวิ่งดูก่อนแล้วกันนะ อันนี้เกียร์อะไรเนี่ยเกียร์6วะ6หรือ7ไม่ดูนะ เดี๋ยวลองดูนะครับถ้ามันถึงเกียร์7ก็แสดงว่า7นะฮะ ตอนนี้500กว่านะ รถนอกกระแสนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ประมาณ500เกือบ600นะทุกคน เดี๋ยวลองออกไปจูนมาใหม่นะครับทุกคนว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ
A few moments later.
เอามาทุกคนมาจูนใหม่อีกรอบนะฮะเดี๋ยวเข้าไปเล่นแบบออนไลน์แล้วกัน กด reset เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ 3.5 ใช่ไหมมันค่อนข้างจะโอเคนะ แต่มันจะอืดช่วงต้นๆใช่ไหมแล้วก็เอา 3.5 เหมือนเดิม ตั้งไว้นะครับบนสุดนะฮะแล้วก็ ตัวนี้ก็เลื่อนมาเลยนะครับเป็น 4 4.1 ไปเลยอ่ะ 4.1 ตัวนี้ก็เลื่อนมาเลยครับผม 3.3 นี่ก็มาเลย 2.6 แล้วกันอ่ะ อันนี้ก็มาครับผมไล่มาเกียร์ 4ครับ เกียร์ 4มา เกียร์ 5มา เกียร์ 6มา เกียร์ 7หน่อยนึง ลองดูนะครับจูนนี้นะฮะจะรอดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเข้าไปเล่นแบบออนไลน์นะ ไปครับผม let's go
A few moments later.
อ้าวมาทุกคนมา สู่โหมดออนไลน์แล้วนะทุกคนเดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับว่า จะวิ่งออกไหมครับไปจูนมาอีกรอบหนึ่งฮะดูครับ ออกตัวค่อนข้างจะกระตุกนิดนึงนะ ออกตัวค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะครับ ไปแล้วครับผม กดไปที่ 300R ความเร็วรู้สึกว่าจะขึ้นอ๋อแต่รอบจูนมันผิดแล้วฮะเกียร์ผิดแล้วฮะ อย่างเงี้ยเกียร์ผิดนะครับผม ลองวิ่งแบบสับเอานะครับเพราะว่าเหมือนเกียร์มันสับไม่ได้ไหมทุกคนเราต้องสับเองนะครับทุกคน เราต้องสับเกียร์เองนะครับนี่เราวิ่งแบบสับเกียร์ ไม่งั้นไม่รอดนะครับทุกคน ถือว่าแรงอยู่นะทุกคนแต่ว่า ยังไม่มีใครจูนมันได้เลยนะคันนี้นะทุกคน มีคนดันโลนะครับเดี๋ยวเรามาดันโลแบบ สับเกียร์นะทุกคนเล่นแบบสับเกียร์นะครับ รถแบบ สเต็ปหมกนะแบบไม่มันเหมือนหมกอะแหละนะแต่รอบมันไม่ รอบมัน ยังไงอะรอบมันไม่ เหมือน 4-4 ไง ถ้า 4-4 มันเหมือนสเต็ปหมกอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเขาแข่งกันเราก็ออกไปนะฮะ ไปแล้วไปแล้วผมเกียร์ 1นะครับ เกียร์ 1เกียร์ 2เกียร์ 3เกียร์ 4รอบขึ้นเร็วเวอร์นะครับผมเกียร์ 5อย่างนี้รอบขึ้นเร็วอย่างนี้รอบจะหมดไวนะครับผม เกียร์ 5หมดนะครับเกียร์ 6เกียร์ 6ก็หมดอีกแล้วนะครับ เกียร์ 7ก็หมดนะครับผมรอบหมดไวมากครับ รอบหมดไวมากครับผมอย่างนี้ต้องไปจูนใหม่นะครับผมไม่ได้เรื่องเลยครับ โอเคเดี๋ยวเอาไปจูนใหม่ครับผม
A few moments later.
เมื่อกี้รอบมันหมดไวนะครับผม เรามาจูนใหม่เมื่อกี้รอบหมดไวนะครับ3.5เหมือนเดิมนะครับ รอบมันออกมันไวเกินนะครับผม 3.5เนาะมันเยอะไปป่ะ 3.0 ก็ได้ 3.1 ตอนนี้ก็จะเป็น 3.5 แล้วกัน เมื่อกี้มันออกไวเกินนะครับ อันนี้ก็ 2.8 2.8 2.2 ส่วนเกียร์4หรือเกียร์5ไม่ต้องไปปรับมันนะฮะ ลองดูนะครับผม ไปครับผม let's go
A few moments later.
เอาล่ะมาดูกันนะครับผมว่ารอบจะวิ่งออกแค่ไหนนะครับจุดรอบใหม่มาครับผมไปครับผม เดี๋ยวดูเกียร์ลองสับเกียร์เลยนะครับ เป็นเล่นแบบ manual นะครับทุกคน เอาไปครับผมเกียร์1ก็ถือว่าออกตัวดีนะ2 3หมดไวไปหน่อยนะฮะ เกียร์4หมดนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะเกียร์4นะครับ เกียร์5 1 2 3นี่จะออกไวนะครับผม เกียร์5ได้อยู่ครับสุดอยู่นะครับเกียร์6นะครับผม เกียร์6เอาลุงชาโด้มาจากไหน เกียร์6ไปนะครับผมไปที่ เอาน้ำมันหมดเฉย เกียร์6นะครับเกียร์6หมดนะครับผม จูนยากมากนะถึงว่าไม่ค่อยมีใครเล่นนะทุกคน ไม่ค่อยมีใครเล่นนะ เพราะว่ามันจูนยากนะครับวันนี้ ลองดูนะครับ เอาแบบเป็นไปแบบว่าแมนนวลพอนะครับผมR34 สวยวะ ไปแล้วเราไปแล้วผมเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์4ได้อยู่นะครับ1 2 3นี่ไวไปหน่อยนะเกียร์5เกียร์5ได้อยู่ครับดันยาวๆ โอ้5ยาวมาก5สวยครับผมเกียร์6ครับผม เกียร์6ไปสวยครับผม มีคนเรียกลุงอีกแล้ว เกียร์6ไปสวยอยู่นะ สวยอยู่สวยอยู่ถือว่าออกตัวได้สวยนะครับ6ไปยาวๆเลยครับผม สวยครับผมพอ500กว่านะ หมดครับผมไป7 7ยันยาวๆเลยคราวนี้สับเลยนะครับ ต้องสับนะครับไม่งั้นไม่ออกนะฮะ โอ้แล้วสับแล้วออกมากครับผม โอ้สับแล้ววิ่งมากเลยล่ะ อยู่ครับไป600กว่าทุกคนโอ้โหใช้ได้เลยนะ ใช้ได้ใช่ทุกคนเอาลองมาวิ่งแบบ ออโต้ดูนะตัว KD นะทุกคน มีคนเรียกลุงอีกแล้วลุงครับลุงครับ ขายมาขายมา ไปครับผม test แบบเกียร์ D นะทุกคน1 2 1 2 3นี่ออกไวเกินนะครับ4เดี๋ยวไปปรับเกียร์1 2 3ใหม่นะครับมันออกไวเกิน เกียร์5ไปครับผมสวยเลยนะ6นะครับผมกำลังสวยเลยทุกคนกำลังสวยเลย ต้องสับนะทุกคนรุ่นนี้ต้องสับนะเกียร์มันไปได้ไกลนะครับ ไปได้ยาวมากเกียร์นี้คันนี้นะครับ โอ้ไป500กว่าแล้วทุกคน เกียร์6นะเกียร์6นะ ขึ้น7ดาวขึ้น7หรือเปล่า ขึ้น7แล้วสับเลยนะครับผม7แล้วครับผมสับเลยครับผม ดูนะครับจะไปเท่าไหร่นะถึง700ไหมทุกคน โอ้คันนี้มันสับได้ออกมากแล้วทุกคนดูดิ สับแล้ววิ่งออกมากเลยอ่ะ โอ้โดนขัดจังหวะ โอ้ดูสับแล้ววิ่งออกมากเลยอ่ะทุกคน ดูดิ600กว่าน่าจะมี700ได้นะถ้าทางยาวๆนะ ลุงทำสีให้ผมหน่อย Not SD1 รถกู้ภัย ขายมา5 ล้านอ่ะจัดไป ลุงชาโด้ใจดีแล้ว โคตรแรงอะทุกคน จะใบ้คำย่อยี่ห้อนะครับเป็นตัว K นำหน้านะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนก็ได้อยู่นะประมาณวิ่งแล้วก็สับเอานะครับทุกคนเดี๋ยวลงมาทำรุ่นนี้แจกดูนะ มาทำรุ่นนี้ดันโลดูนะทุกคนว่าจะวิ่งดีไหมทุกคน ไปแล้วครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมพีนี้ก็มาจูนคันรถนอกกระแสหน่อยนะทุกคน แล้วเจอกันครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ